สวัสดีครับเดี๋ยวนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ promo Myturnz นะฮะก็จะเป็นเซตของภาค V เนาะที่ซับสาย แยกเป็นสายๆไปเนาะก็ออกมาทั้งหมดกี่อันนะ5หรือ6 deck เนาะก็ เริ่มที่อันแรกที่คุณพ่อได้ลองนะครับก็จะเป็นอาชาเนาะก็จะเป็นแคทเทอรีนานะฮะซึ่งไอใบเนี้ยคุณพ่อเห็นคน request ไปทาง Myturnz ค่อนข้างเยอะเนาะไทยแวนการ์ดอะไรพวกนี้ว่าอยากได้นะเพราะว่าอาชาเป็น deck 3 wave อะที่มีไอตัวเนี้ย มามันไม่ได้เพิ่ม wave มันเพิ่ม drive แค่นั้นเอง <laughs> แบบมันก็ง่ายดีนะแต่มันเพิ่มได้แบบฟรีไง มันแค่เสีย1 counter blast กับ token 1ใบเพื่อที่จะ เพิ่ม drive ให้ van นี่แบบมันก็น่ากลัวอยู่นะ ก็ มาอันจริงๆ ตอนนี้อาชามันแทบจะเป็นโครง promo เลยเนาะแบบ promo ใช้เยอะมากๆนั่นเองเนาะ อ่ะตัวเริ่มนะครับ ใช้เป็นใครก็ได้เนาะก็ติดธีมและ full art นะเพราะฉะนั้นก็เลยใช้เป็นตัวเริ่มอาชาเนาะ เลยทับจั่วแล้วก็ เริ่มหลังได้ quick shield นะฮะ ตัวยืน van หลักของ deck อาชาก็ยังเป็น หลอกดานังคูลัส แห่งผู้ถักทอความฝันอาชาเหมือนเดิมเนาะก็13,000มี force เกรด3นะครับ Continue Vanguard ใน turn เล่า ถ้าเรามี unit ติดชื่ออาชา2ใบ บวกหมื่นถ้าติดชื่ออาชาในสนาม3ใบบวกคีนะฮะ อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn นะครับ soul blast 1 retire rear เรา2ใบ ปลูก อาชาโทเค็นมา1ใบนั่นเองนะครับ ก็อาชาโทเค็นจะได้เมื่อโจมตี จะได้พลังเท่าอาชาในช่อง van แล้วก็ได้ชื่อแล้วก็ได้ชื่อเดียวกันด้วยใช่ไหม ใช่ได้ชื่อแล้วก็ ได้ชื่อแล้วก็เลือกอาชาหนึ่งตัว บวกพลังแล้วก็คลิตามนั้นนั่นเองก็ ใส่เต็มนะฮะ แล้วก็ deck นี้ก็ใส่แค่อาชาอย่างเดียวเนาะก็จะใส่แค่อาชาเกรด3ทั้ง2แบบเลยก็จะเป็น สาวน้อยบุผาแห่งดอกนารังคูลัสนะฮะอาชาทีดีเนาะ13,000มี force auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1ปลูกโทเค็น2ใบ ใช่ แล้วก็ vanguard บวกหมื่นนะครับ แล้ว unit นี้บวกหมื่นถ้าลงช่อง rear ก็บวกหมื่นเหมือนกัน อีก skill หนึ่ง active Vanguard นะครับ once per turn retire rear guard เรา3ใบปลูกเหมือนเดิมอาชาโทเค็นนะฮะ ก็ มันต้องการที่จะยืนอาชาแถวหน้า3ใบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องใส่แค่อาชาอย่างเดียวนั่นเองเนาะ เกรด2ใบแรกคุณพ่อยังชอบคนนี้อยู่นะฮะ คุณพ่อคิดว่ามันยังเก่งเพราะว่ามันได้จั่วเนาะกับอนิวมานะฮะ10,000ชีวพันธ์ auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1 soul 1จั่ว1และปลูกโทเค็น1ใบ อีก skill หนึ่ง continue rear guard นะครับ ถ้าในช่อง van และช่อง rear มี unit ชื่อเหมือนกัน ถ้าช่อง rear เรามี unit ชื่อเดียวกับ unit van เกรด3 unit ทั้งหมดเราได้ boost เนาะก็ เก่งเอาจริงๆก็เก่งแหละ ใช้ได้นะฮะ promo ใบแรกเนาะก็จะอยู่ในชุด Myturnz มีอยู่ในขายใน Myturnz นะฮะ ก็จะเป็น Maiden of Nepenthes 10,000ชีวพันธ์ Active van rear นะครับ Once per turn retire token เรา1ใบได้จั่ว1แล้วก็ ตัวมันบวก 5,000และ boost ได้ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost ให้ rear guard เกรด3สามารถเอา unit นี้เมื่อจบการต่อสู้ อ๋อเมื่อมัน boost ให้เกรด3สามารถให้เกรด3บวกคีได้ และเมื่อจบการต่อสู้เอาคนเนี้ยยัด soul นะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่ม soul เพิ่มความแรงให้ช่อง rear ได้นั่นเอง ก็เป็น promo หนึ่งใบที่ใช้เนาะ ใส่เป็น ทหารเสือนะ แต่ว่าไม่ sup ทหารเสือนะแอนทาโลนะครับ มา sup อาชานะ5,000 shield 5,000เนาะ auto rear guard เมื่อลงสนามเลือก Vanguard หนึ่งตัวบวก5,000ตามโทเค็นหนึ่งใบ แล้วก็เหมือนเดิมตามชะตาชีวิตของอาเทโลนะครับ ก็ ถูกอาชากินแล้วก็เรียกเป็นโทเค็นแทน เพราะว่ามันแค่ลงมาเพื่อที่จะบวกโทเค็นให้เยอะๆลงมาปุ๊บบวก 5,000 ต่อโทเค็นหนึ่งใบให้อาชา อาชาก็เอาคนนี้ทิ้งกับโทเค็นหนึ่งใบทิ้งแล้วปลุกเป็นโทเค็นอาชาแทน เป็นผู้เสียสละแด่อาชาที่แท้ true นะ เพราะว่า แอนทาโลมันตีแค่5,000น่ะมันไม่สมควรที่ยืนช่อง rear เลย promo sup ใบใหม่ของอาชานะฮะ ก็จะเป็นสาวน้อยแห่งความบริสุทธิ์คาทาลีน่านะครับ 8,000 shield หมื่น auto van rear เนาะเมื่อลงสนามนะครับ เปิด top deck 3ใบ หยิบอาชาหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้น ถ้าหยิบขึ้นมือ สับกอง เอ้ย ไม่ใช่สิ ถ้าหยิบขึ้นมือที่อีก2ใบเรียงใต้กอง แต่ว่าถ้าเราไม่แสดงอาชาเลย เราจะได้ปลูกโทเค็นหนึ่งใบนะฮะ ก็หยิบอาชาฟรี เปิด3หยิบฟรีหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าหยิบไม่เจอหรือไม่อยากหยิบก็ได้โทเค็นฟรี คือไม่มีข้อเสียใดๆทั้งสิ้น ดีก็ดี แล้วก็อีก skill หนึ่ง Active นะครับ Active นะ เป็น skill เมื่อกด เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะยืนค้างบอร์ดและกดได้ทุก turn นั่นเองก็ Active rear guard once per turn ครับ Counter Blast 1 retire plant token 1ใบ เลือก Vanguard 1ตัวที่ติดชื่ออาชา ตัวนั้นจะได้ triple drive นั่นเองก็ triple drive หน้าด้านๆนะฮะ ใส่4เนาะ ใบนี้ก็เป็น promo นะ คุณพ่อคิดว่าถ้ามีจะดีมากๆ แต่ถ้าไม่มีก็ไปใส่ พวก promo อย่างฟุตเอ้ยไม่ใช่ promo ไปใส่พวกฟุตบาสเกตไปใส่พวกตัวเก่าๆที่เรียกโทเค็นได้เหมือนเดิมก็ได้ อันนี้คุณพ่อใช้มาสักพักแล้ว มันเป็น Maiden of Irradiate นะฮะ ก็ 8,000 shield หมื่น Continue ในช่อง rear guard เนาะ token unit แถวตั้งเดียวกับ unit เนี้ยจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถคู่แข่งสามารถเอาไปต่อตูดให้อาชาโทเค็นเพื่อที่จะให้ไม่โดนยิงได้ แต่ skill ที่คุณพ่อคิดว่ามันเก่งจริงๆ ก็คือ skill ล่าง Active Rear Guard นะครับ Counter Blast 1จับน้องนอน ปลูกโทเค็น2ใบ แล้วก็จิ้ม van หนึ่งตัวบวกหมื่นโคตรง่าย คือแบบอ่ะมันเป็น active อะมันสามารถที่คุณสามารถเก็บไว้แล้วก็ไปกด turn หน้าอีกทีหนึ่งก็ได้หรือว่าบิดแล้วเรียกโทเค็นจิ้ม van หมื่นแล้ว แล้วก็ soul blast 1 retire สองตัวก็ retire ตัวนี้กับโทเค็นหนึ่งใบ แล้วก็เรียกอาชาโทเค็นแทนได้เลย คือแบบโคตรง่ายอ่ะ มีจะดีมากๆนะฮะ ใส่เปิด5 3เต็ม4เนาะเพราะว่า deck นี้ต้องการมีการอาชาลง rear และลง van เพราะฉะนั้นก็ใส่เปิด5 3แล้วก็ skill บน continue van rear นะฮะ ถ้าเรามี unit token 2ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 มันใช้ง่ายไง แล้วก็เหมือนเดิมใบนี้คุณพ่อยังชอบอยู่เนาะก็ยังติดไว้นะฮะ 8,000 shield หมื่น continue rear guard ใน turn เราถ้ามี rear guard ชื่อเหมือน van unit Vanguard เราจะบวกพลัง 5,000 ก็มีโทเค็นมันก็บังคับว่าบวกอยู่แล้วอะ trigger ใส่เป็นดอ PG 2ใบนะครับ แล้วก็ใช่แล้วใส่ดอ PG 2ใบหมายความว่าใส่คี Sentinel 2ใบนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นคี10นั่นเองก็อาชาตอนนี้คือมันตีออก3คีเพราะว่า1คีของตัวเองเหยียบฟอส2แล้วก็มีอาชา3ใบในสนามบวกอีก1คริก็เพราะฉะนั้น3 drive 3คีปล่อยตายได้ตายเลยนั่นเอง แล้วก็ฮิวยังไม่มีฮิวเกต3ก็ใส่ฮิวธรรมดาไปเหมือนเดิมนะฮะ โอเค มา วิธีเล่นคือเหมือนเดิมเปียบเปียบแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนจากเดิมเลยนั่นเองก็อ่ะขึ้น van van ก็มีเปิด5 3เนาะที่เป็นคิดว่าเป็น perfect light แล้วก็แคทเทอรีนาเพราะว่าหยิบฟรีเนาะแคทเทอรีนาลงช่อง van rear นี่ก็ลงช่อง van rear เป็นตัวช่วยหาอาชาเนาะหยิบฟรีหนึ่งใบจั่วหนึ่งแล้วเปิด3หยิบฟรีหนึ่งยังไงก็คุ้ม ขึ้น2ก็จะมีอาเนลมากับตัวนี้เป็น2ตัวที่คุณพ่อคิดว่าเก่ง ก็อาเนลมาก็blast 1 soul 1จั่วแล้วก็ปลุกโทเค็นหนึ่งตัวง่ายๆ หรือถ้าอยากได้ท่าจั่วแล้วว่าเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะลงเป็นคนนี้ แล้วก็ลงเป็น promo ใบนี้ promo ก็ counter blast 1บิดปลูกโทเค็น2ใบ แล้วก็ skill คนนี้ retire token จั่ว1บวก5,000แล้วก็ตีก็ได้ ค่าเท่ากันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ กับอเนลมาเนาะ แล้วก็ขึ้น3นะครับ ให้ดีคือขึ้นเป็น ถักทอความฝันอาชาเลย จะคุ้มกว่าเล่นง่ายกว่าอะไรกว่าเนาะ Imaginary Gift force 2ให้ Vanguard นะฮะ ไม่มี skill เมื่อลงเพราะฉะนั้นบิด counter blast 1บิดปลูกโทเค็น2ใบ จิ้ม van บวก10,000ครับ แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่คุณมีอะไรก็เล่นตามนั้นได้เลย ก็ถ้ามีอาทาโร่ก็ลงอาทาโร่ไป1 2 3บวก van อีก15,000ถ้ากับ van บวก20,000แล้ว skill อาชา retire 2ตัว ปลูกโทเค็น แล้วก็ลงอาชาอีก1ใบจากมือแค่นี้ก็พอละ ถ้า blast เหลือก็สามารถ counter blast 1ปลูกโทเค็น2ใบบวก10,000ได้นะ ตอนนี้มีอาชาชื่อต่างกัน3มีอาชา3ตัวในสนามก็จะบวก10,000บวกคิ แค่นี้เองง่าย easy อ่ะ ลืม สมมุติว่า อยากจะเพิ่มความรุนแรงนะ รุนแรง เพิ่มความรุนแรงในการเล่นอาจจะลงทับ blast 1ครับ retire token อาจจะ retire ข้างนี้ก็ได้ บวก van 1 drive เปิด5จะหาเปิดหาโทเค็นก็แล้วแต่ แล้วก็ van วิ่งเลย21 31บวก10,000จาก skill ของไอ้นี่เป็น31แล้วก็บวก2บวกอีก บวก10,000จาก skill นั้นเป็น31แล้วก็บวกจากแอทโลอีก15,000เป็น46 3คิ3 drive อันนี้ก็จะเป็น31เท่าเอ้ยอันนี้ก็จะเป็น18 28 38ข้างนี้38ถ้าไม่ trigger all van เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้างนี้ตีจบ เล่นอยู่แค่เนี้ย เล่นยังไงก็ได้ให้มันไม่ตาย ให้มันสามารถมี3 drive ทุก turn แค่นี้ก็พอละ นั่นเองก็ มันเพิ่มมาแค่ใบเดียวอะแต่ว่าเอาจริงๆเท่าที่เล่นมานะคือ แรงอะแรงจนแบบไม่มี PG คือวัด drive อะแล้วตี3 drive คือวัด2 drive คือโคตรน่ากลัวนะทุกอย่างมัน ไม่เหมือนกับ deck อื่น ตรงที่เวลาแบบ ตี3 drive ขอ2 drive เข้าครับ แล้วคีพลังมาใบแรกเงี้ย deck อื่นจะเอ้ย ขีพลังข้างแล้วกันเราดวงไม่ดี แต่ว่าเป็นอาชาไง มันสามารถที่จะ ขอ2 drive ครับ เช็ค3 drive เช็ค3 drive นะ โอเค2 drive ครับคีพลัง van ไปเลยตั้งแต่ drive แรกว่ายังไงไอเนี่ยมันพลังเท่า van อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยกฎใหม่นะฮะ ด้วยกฎใหม่ ตอนเนี้ยมันสามารถที่จะรับ boost ได้แล้วนะ เพราะว่า skill ของไอเนี่ยกับกฎใหม่มันบอกว่า เมื่อโจมตี เลือกการ์ดหนึ่งใบที่ติดชื่ออาชาในสนาม บวกพลังและบวกคีเท่ากับว่ากฎใหม่ก็คือมันเมื่อตีปุ๊บไอเนี่ย มันจะไปเลือกพลังของอาชาก่อน แล้วก็จะรับ boost อีกทีหนึ่งได้ นั่นเองก็กฎใหม่ มันจะนับพลังแถวหน้าก่อนแล้วค่อย นับพลังจากการ boost เหมือนกับการ nerf ของโอเวอร์สีเทานั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ได้ผลประโยชน์จากการเปลี่ยนกฎใหม่เนาะที่เหลือ ไม่ค่อยมีใครได้ผลประโยชน์นะ มีแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวได้ผลประโยชน์จากการ กฎใหม่ในการรับ boost ของไอ้นี่ได้นั่นเอง จากสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเมื่อตีก็จะตีอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ boost boost ปุ๊บ ยังไงก็ตามมันจะไปนับพลังเท่านี้อยู่ดี ต่อให้ boost มันก็จะนับพลังเท่านี้ แต่ว่าตอนเนี้ย ตี boost ครับไอเนี่ยมันจะไปนับพลังตรงนี้ก่อนแล้วค่อยนับพลังจากการ boost อีกทีหนึ่ง ก็ รายละเอียดมันน่าจะจำเข้าใจยากแต่ว่าจำง่ายๆว่าโทเค็นรับ boost ได้แล้วจบ นั่นแหละนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะกับอาช่านะที่เติมของใหม่มาแล้วก็เล่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ3ไดจ้านั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้กับอาช่าโทเค็นที่มี3ไดก็ เอาจริงๆนะ หลายๆตาที่ชนะมาคือวัด3ไดวัด2ไดเอ้ยวัด2ไดวัด1ไดคือโดนคลีเพราะว่าคีมันต้องใส่เยอะอยู่แล้วไงกับ deck อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะเป็นคี12เลยก็ได้นะ แต่ว่ากับ meta ที่ตอนนี้ตีกันค่อนข้างแรงมากๆ เพราะฉะนั้น ติดดอ PG ไว้ว่าคุ้มกว่านั่นเองเนาะก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นกันได้นะครับ ซึ่งถ้าได้ ฮิวเกต3มาแล้วอาจจะใส่เป็นคีเต็มเลยก็ได้เพราะว่าเราส่วนเขากะเอาตายอยู่แล้วไง ก็ประมาณนี้แล้วกันลองไปจัดลองเล่นดูนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ